สวัสดีคุณผู้ชมครับ ขอต้อนรับสู่ช่องของผมนะครับ วันนี้มาในคอนเทนต์เดิมก็คือสอนลง mod นะครับ วันนี้ผมจะมาสอนลง mod เกม Days Gone นะครับ เห็นไหมดูรีวิว <laughs> ชอบมากๆนะครับ แต่ไม่มีภาค2ไม่เป็นไรช่างแม่ง มาที่ตัวเนื้อหานะครับ วันนี้ใช้เว็บเดิมนะครับคือ Nexus Mod นะครับ พูดติดๆขัดๆก็ต้องขออภัยนะครับป่วยนิดหน่อยนะฮะเจ็บคอ มีทั้งหมด 3 ขั้นตอนนะครับ หลักๆในการลง mod ผมจะแนะนำไว้ก่อนเลย เพื่อที่เวลาไปลงคุณผู้ชมจะได้ไม่มีปัญหาใดๆนะครับ กดที่ปุ่ม Windows และตัว R นะครับ หรือจะกดค้นหาและพิมพ์ว่า App Data ก็ได้นะครับ เปิดขึ้นมาตรงกลาง กดเข้าไปที่ Local ครับ มาต่อที่ Ban Game แล้วก็ Save มาที่ไฟล์ตัวสุดท้ายนะครับ ให้ลบ3ตัวหน้าออกนะครับ แล้วเป็นตัว P ใหญ่ โอเค ตอนนี้เรียบร้อยครับ ต่อมาไปที่ Steam นะครับ เปิดหาไฟล์ภายในเครื่องนะครับ เข้าไปที่ Bandgame ตามทันนะ Content ใครไม่ทันก็กรอนะครับ แล้วมาที่ตัวรองสุดท้ายนะครับ เติมตัว S ให้มัน แค่นี้เอง จบ 2 ขั้นตอนนะครับ โอ้ยนำมาอีกแล้ว <coughs> ขออภัยนะครับ แม่งเอ้ย ไม่น่ากินของเผ็ดเยอะเลยกู จะมีความจำเป็นที่ต้องเปลี่ยนไฟล์อีกอันหนึ่งก็คือไฟล์ตรงนี้นะครับ ถ้าเป็นไฟล์ชุดนะครับ ก็คือต้องกดตรงนี้ด้วย เปลี่ยนตรงนี้ นี่ก๊อปคำนี้มานะครับ เดี๋ยวผมทิ้งไว้ให้ใต้ลิงก์ก็ได้ เข้าไปที่ไฟล์นี้เลยนะครับ แล้วก็มาอันสุดท้ายนะครับ เปลี่ยนชื่อเลย เปลี่ยนไปเลย ไม่งั้นมันจะไม่อ่าน mod นะครับ แค่นี้เรียบร้อยนะครับ เรียบร้อยเลย แค่นี้เลย เสร็จแล้ว ในการเปลี่ยนชื่อนะครับ หลักๆมีแค่นี้สำหรับตัว mod ชุดนะครับ เดี๋ยวผมจะลงให้ดูนะ ให้เรากดเข้าไปที่ไฟล์ mod ไว้เลย กด copy location ของ mod ไว้ ตำแหน่งไฟล์ แล้วก็ extract ไฟล์ครับผม ตัวนี้ กด Ctrl V Enter แล้วมันก็จะลงให้เลยนะครับ เห็นไหม แล้วก็ข้อควรระวังหนึ่งอย่างนะครับ ห้ามลง mod ชุดซ้ำนะครับ ถ้าลงซ้ำมันจะไม่อ่านนะครับ ลบตัวเก่าออกให้เรียบร้อยก่อนนะครับ โอเคนะ จบไปสำหรับ mod ชุดนะครับ ต่อมาเป็น mod โมเดล Norman Reedus นะครับ ไม่รู้ทำไมเขียน Daryl มันมี 2 อย่างที่ต้องทำนะครับ ก็คือเปลี่ยนชื่อแล้วเอาลงแพ็คอย่างที่ผมบอก ต่อมาคือลงที่ content แล้วก็แพ็คอีกรอบหนึ่ง ซึ่งเดี๋ยวผมจะทำให้ดู อันนี้ต้อง extract here ไว้เลยนะครับ ก็คือ extract here ให้มันอยู่ตรงนี้ แล้วกด copy มาเลย มันจะได้ง่ายกว่านะครับ เพราะเราต้องลง2ที่ ที่แรกคือที่นี่ ลงทับไปเลย ผมลงไปแล้วเห็นไหม ที่ ต่อไปมาที่ Bandgame Content แล้วก็ไปคำที่คำว่า pack นะครับ กดลงไปเลย โอเค เรียบร้อยนะครับสำหรับ mod character นะครับ คือมันจะลงแทนที่หน้าตาเลย เป็นแบบนี้ไปเลยโคตรเท่ส่วนขั้นตอนอันสุดท้ายนะครับ ซึ่งคุณผู้ชมไม่น่าจะลงมั้ง แต่ผมจะสอนไว้ก่อนแล้วกันนะ ก็คือ mod ปิด HUD นะครับ ไอ้พวก hub ต่างๆ HUD หรือ hub นะครับ พอเราโหลดมาแล้วมันจะให้ทำที่แตกต่างกันก็คือให้ลงที่binary เหรอ binaries binarize อะไรก็ช่าง win 64 นะครับ ไปที่ตรงนั้นเลยแล้วกัน เข้าไปที่ Bandgame เหมือนเดิมครับ คราวนี้เข้าที่ binarize เนี่ย แล้วก็ win 64 ครับ กด Ctrl C ก๊อปตำแหน่ง location เหมือนเดิมครับ แล้วพอ extract file ปึ๊บ Ctrl V วาง ผมเคยลงไปแล้วเยี่ยตัวไปเลย กดทับไปเลย เห็นไหม แค่นี้ก็เข้าเกม เวลาเราใช้นะ ถ้าเป็นคีย์บอร์ดให้กด Caps Lock นะครับ เนี่ยมันมีบอกไว้เรียบร้อยเลย คุณผู้ชมก็ลองดูเอาแล้วกันเนาะ เดี๋ยวผมจะใส่ลิงก์ mod ที่ผมคัดมาให้สัก 5 mod หรือ 10 mod แล้วกันนะ แนะนำว่า mod ไหนมันใช้แล้วมันสนุกแล้วก็ดีต่อมีประโยชน์ต่อเกมนะครับ ประมาณนี้นะ เข้าไปดูในเกมเลยแล้วกันเนาะ จบไปแล้วนะครับสำหรับสอนลง mod เดี๋ยวเอาแค่นี้ก่อนแล้วกันเนาะเพราะว่าผมไม่ค่อยมีเวลาที่จะทำอะไรเลย มันก็เลยต้องกระชับให้มันสั้นลงนะครับพวก footage อื่นๆก็ต้องตัดออกไป เสียงจะแลดูดีกว่าหน่อยเนาะ <laughs> เพราะว่าอันนั้นป่วยนะครับ เสียงอันนี้แลจะดูดีหน่อย ก็ไม่มีอะไรละ ฝากเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์และกด subscribe เหมือนเดิมนะครับ แล้วเจอกันใหม่ part หน้านะ part หน้าน่าจะเป็นการสอนลง Red Dead ละ เดี๋ยวผมจะไปศึกษาดูอีกทีนึง แค่นี้แหละ บ๊ายบาย กด sub ด้วยนะ เพื่อเป็นกำลังใจอะไรเงี้ย เข้าใจไหม